เนี่ยพี่เก่งนะครับผมเขา ว่างสงสัยว่างช่วงนี้ใช่ไหมพี่
ครับหิวด้วยแฟนอยากกินก็เลย
เพิ่ง อ๋อ
วัยรุ่นเนาะ
นี่ส้มหั่นมัน เนี่ยหนูเอาอะไรมาหั่นสามชั้น
นะครับ มีลูกค้าพิเศษนะครับ มา ร้านหนุ่มเกษตรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าใคร นะครับเชื่อว่า เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนนะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับคงรู้ นะครับ ลูกค้าคนนี้ดีนะครับช่วงนี้โด่งดังมากเลย นะครับโด่งดังมากเดี๋ยวจะพาไปดูว่าใครเป็นใครนะครับโด่งดังในโลกโซเชียลมากเลย อ่ะ ขอจานแป๊บนึงนะ อันนี้เป็น สอบถามดูว่าเขาตั้งใจมา อ่าทาน ร้านหนุ่มเกษตรหรือเปล่าหรือว่าแค่ว่าผ่านมา ตกหมูนะครับอันนี้สิทธิพิเศษ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับที่มาซื้อร้านหนุ่มเกษตรนะครับส่วนมากจะมีแต่แถมนะครับแถมต้มแถมนู่นแถมนี่ไปนะครับ เราไม่ได้ อันนี้สลัดเนี่ย เดี๋ยวไปดูว่าใครนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับคง รู้ดีนะครับจะไปดูกัน อ่า ขออนุญาตถ่ายนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับพี่เก่ง นะครับแล้วก็พี่พี่ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้
น้องมอยค่ะ
โอ้ยดังจะตายนะครับพี่เก่งวันนี้ตั้งใจมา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 รับทานใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยพี่เก่ง
พอดีให้ลูกน้องมาซื้อหลายรอบแล้ว
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่นี่พี่เก่งนะครับแล้วก็อะไรนะพี่อะไรนะ
ยังไม่ได้มานั่งกินเลย
น้องมอย
น้องมวย
เออน้องออย
น้องมวยน้องมวยคือฉายา
น้องมอยใช่ไหมครับฉายาเนาะครับผม
ที่ผมเรียก
อ๋อ
เรียกกันน้องมวยก็เรียกติดปากกันมา
เพราะว่า เพราะว่าร้านอยู่ไม่ไกลกันเนาะพี่เก่งเนาะแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสนะครับได้ไป
ไม่ไกลครับประมาณเจ็ดโล
featuring กันสักทีนะครับไม่ได้ไปพูดคุยนะครับ
เดี๋ยวพาไปหากบ
อันนี้ก็ ครับ
เดี๋ยวพาไปหากบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่างไปพี่อยากจะไปกับพี่แต่ว่าเนี่ยช่วงนี้มัน ขายของแล้วก็แม่ก็ไปเลี้ยงหลานด้วยนะครับนี่ก็
วันนั้นคืนสองทุ่มสองทุ่ม
พอพอได้ไหมพี่เป็นไงครับพอได้ไหมครับกบ
ได้ครับ
เอ้ามาแล้ว <laughs>
อ้าวไปไหน ไหน
เออ มีนะครับให้ช่างเก่งวันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำตกหมูนะครับอันนี้อันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับอ่าเป็นแถมแถมเนี่ยโปรโมชั่นพิเศษ
ไม่แถม
ให้เยอะมากเลยค่ะ
ให้เยอะมาก
กินได้หมดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวก็ให้เยอะมาก
ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าคนกันเองนะ ลูกค้ามาบ่อยๆเนี่ยผมจะชอบแถมนู่นแถมนี่ให้ให้ลูกค้าเขา
และกำไรก็ไม่เหลือ
ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆพี่
เรื่องกำไรไว้ที่หลัง
แบ่งปันกันไปครับผมเรื่องอะไรไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ
คือดูให้ก๋วยเตี๋ยวยังเยอะเลยกินไม่หมด
เอาลองเอา พี่เก่งลอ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 งดูก่อน
อร่อยครับอร่อย
น้ำจิ้มเปรี้ยวแล้วก็น้ำจิ้มขมด้วย อ่า
อันนี้เคยมา
อันนี้อันนี้เปรี้ยว
คือจิ้มเยอะไม่ได้ผมเป็นปวดท้อง
อืม
ผมกินเผ็ดไม่ได้
เนาะ
ใช่
ถ้างั้นถ้างั้นเอาเอาใหม่ไหมเอาแบบเอาแบบพริกนิดนึงเนาะ
นี่ก็ปวดท้องมากินมะม่วงกินจี้มะม่วง
อืมครับครับครับ
ก็เลยจิ้มไม่ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำจิ้มให้แบบพริกเบาๆเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่เพื่อนเรา
ได้เลย ครับ ได้
เนี่ยพี่เก่งนะครับผม เขา ว่างสงสัยว่างช่วงนี้ใช่ไหมพี่
ครับหิวด้วยแฟนอยากกินก็เลยแต่ลูกน้องก็ซื้อประจำยังไม่มาไม่เคยมาที
เพิ่ง อ๋อ <laughs> เหรอ อ๋อช่วงช่วงช่วง แกจะมาช่วงตอนเย็นแกจะมาซื้อครับ
ใช่ครับ ซื้อคือกินในทุ่ง ไปหาหนูหาอะไรก็
อืม
บางทีทำไม่ทันก็ต้องซื้อไป
อืม
แต่วันไหนมีกับข้าวก็เอากับข้าวไปทำในทุ่งกินกัน
อ๋อ
จับกบบ้าง หาแมงกะชอนทอดกินบ้างอะไรเงี้ย
อืมไม่ใช่พี่แล้วแล้วที่ว่าพี่ไปไปจับแมงแมงกะชอนใช่ไหมมันมันได้ไหมพี่
หาหนูบ้าง ก็วันแรกอะไรเยอะครับเพราะว่าแรก
พอได้คั่วไหม พอได้ประมาณสักคั่วหนึ่งไหม
เกือบครึ่งโลอ่ะ
โอ
กินสอ้งมื้อมั้ง
สองมื้อแล้ว
แต่ถ้าไปจับกินเลยก็ประมาณไม่ค่อยมีแล้วได้ถ้วยใหญ่ๆถ้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เยอะครับเยอะ
อืม ครับ บ้านเรามันเป็นบ้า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 นยังผมว่ายังยังยังธรรมชาตินะจังหวัดชัยนาทเราเนาะยังแบบ
ใช่ครับ ยังธรรมชาติอยู่เยอะ
เมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับผมพวกปลาอย่างเงี้ยนะครับภาคอีสานแถวแถวภาคอีสานไม่ ไม่ค่อยมีนะครับหายากแล้ว
แถวนี้มัน
แต่
ว่าเยอะนะแมงกะชอนเขียดนี่เยอะมากเลย
เขียด
โอ้โหโคตรเยอะเลย
ประมาณประมาณตัวเท่านี้ไหม
ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กนิดเดียวเล็กมากเลย
อืม
ตัวใหญ่ๆเลยอะตัวเท่าลูกกบเลยอะ
ผมก็อยากจะไปนะพี่ผมอยากจะไปกับพี่อย่างเงี้ยไปสร้างคอนเทนต์ให้
ไปได้
เอฟ ซี ได้ดูอย่างเงี้ย
ผมจะออกประมาณทุ่มครึ่ง
แล้วก็
ออกจาก
ไม่แล้วแล้วคืนนี้พี่ไปไหม
ว่าจะไป
ก็จะไปอยู่
อืมไปไกลไหมพี่ตรงตรงไหนครับ
ว่า ก็เนี่ยหลังโรงงานนี่แหละ
อืม
แถวเขาบังคับ
อ๋อแถวที่ว่าดาริพัฒน์ใช่ไหมแถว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 
แถวแถวเขามันมีเขาอยู่อะถ้าขับตรงไปมันมีเขา
อืมครับครับ
เขายาวขับหาวนดู
เพราะว่า
กลับประมาณสัก กลับนี่ประมาณเที่ยงคืน
อืม
เที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน
อืมแล้วก็แล้วก็แถวแถวนั้นเป็นทุ่งนาเยอะ
ไปประมาณทุ่มสองทุ่ม
ใช่
ใช่ทุ่งนา
ทุ่งนาเยอะ
ถ้าไปช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ยจะได้กบ
แล้ว
ใช่ตอนนี้
จะได้กบ
กบก็มี
ใช่ค่ะมีกบมีหนู
อืม
เมื่อคืน
นี่ก็พี่หนู
เมื่อคืนนี้ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ได้
ฝนมันไม่ตกอ่ะมันต้องจับในคลองก็เลยจับยาก
อ่าเมื่อคืนที่จับในคลองต้อง
อืม
เป็นน้ำอยู่ตรงกลางต้องข้ามน้ำมาจับ
มันจะจับยากกว่าตอนฝนตกหน่อย
อ๋อ ติดตามนะครับติดตามพี่เก่งเลยนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนท่านไหนอยากจะเห็นบรรยากาศนะครับในยามค่ำคืนนะครับพี่เก่งแล้วก็พี่อะไรนะ
น้องมอยค่ะ
น้องหน่อย
น้องมอย
น้องมอยสายลุย
น้องมอยสายสายลุยผมจำไม่ได้น้องมอยสายลุยนะครับผมก็ ไปช่วงนี้ไปไปประจำใช่ไหมพี่ไปอืม
ทุกวันครับ
ไปเกือบ
ออกหากินทุกวัน
ไป
เกือบทุกวันเลย
ไปดูไปดูบรรยากาศพี่เก่งนะครับเชื่อว่าพี่เพื่อนนะครับ เอฟ ซี หนุ่มเกษตรเหมือนกันนะครับคงคงรู้จักนะครับพี่เก่งแล้วก็อ่าน้องมอยสายลุยใช่ไหมครับอ่าคงคงรู้จักดีเพราะว่าเห็นเห็นตามเพจอย่างเงี้ยจะมี
ไปครับ
เอฟ ซี หนุ่มเกษตรที่ว่าเล่นไม้ด้วยกันอย่างเงี้ยแต่จะเห็นจะเห็นอยู่ในนั่นนะครับเพราะว่าเป็นแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยจะจะจะเห็นกันอยู่ตามอยู่ตาม
อ๋อ เวลาเม้นเวลาเน้นจะเห็น
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ฝากติดตามนะครับ
อร่อยมากครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องมอยกินให้ดูนะ อันนี้เป็นเนื้อแบบว่ากรอบๆเลยนะกรุบๆเลย
อ่าเอาเอาลองดู
เอาลองลอง
<laughs>
มามามา
เองอ่ะเองอ่ะ
เออแล้วดู
เอาลองดิ
ให้หนูจับอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
พี่แหละ หนูเสียสละให้พี่เลยเนี่ย
คู่นี้ คู่นี้น่ารักแล้วก็ธรรมชาติมากพี่พินเพื่อน
มันมัน มันเป็นนะนะนี่ เนื้อแบบเนื้อของเยอรมันนะเนี่ยมันเป็น
อร่อยไงก็ลอง
เออ
โคขุนอย่างดีเลย
เออ
ลองกินดูเนี่ยพี่ไม่ต้องไหล
คอพี่ไม่ถึง
เออ
อ่ะลองลองกินนี่ก็ได้อ่ะ
เหมือนกันนะมันมาจากประเทศเดียวกันเนี่ยมันเป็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 นโคขุนโคตัวเมียด้วยเนี่ย
เออ
อายุสิบแปดเดือนเนี่ยกว่าเขาจะส่งมัน
มัวแต่พูดกิน ลองกินก่อน
น่ารักมากครับน่ารักมาก
อ่ะกินเลยกินเลย อันนี้ชิ้นเล็ก
โอ้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะไป
โอ้ยบาดเลย
อะไรทำไมใครอ่ะ อ่ะตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้
ขาอันนี้ขาวะเนี่ย ไม่ได้ขาจะลองเลี้ยงยี่ขาเลย
เออเนื้อโคขุนเออ
เป็นกรรมตามทัน
แต่
โอ้น่ารักครับผม
อ่ะ กินกิน
ไม่แล้ว
พี่เขาเป็นคนที่ถ่ายทอดนะครับ ทั้งความรู้ไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับอ่าช่างกึงนะครับกึงแล้วก็แล้วก็ในสไตล์หากินด้วย
ใช่
นะครับหากินแบบป่าๆแบบบ้านๆเรานะครับ ผมดูแล้วก็ เพลิดเพลินไปด้วยนะครับพี่เพื่อนนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ช่างเก่ง นะครับ แล้วก็น้องน้องมอย
ใส่
น้องไม้ใส่เลย
สายลุย นะครับลุยทุ่งนาเต็มที่
เลยทุกงาน
<laughs> นะครับเออก็ก็ฝากเข้าไปติดตามพี่เขาด้วยว่า
คือที่ที่ถ่าย ที่ถ่ายคือถ่ายเรียวๆเลยไม่มีการ
เอาแบบธรรมชาติเลย
ใช่ครับหายังไงคือถ่ายอย่างนั้นบางคนก็ว่าเอาปลาไปปล่อยบ้างเอาอะไรไปปล่อยไม่เคย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไปสร้างคอนเทนต์ไม่ได้ไป
ไม่เคยสร้างคอนเทนต์คือเราหากินยังไงเราชอบยังไงเราถ่ายอย่างนั้นเพื่อมีคนชอบเหมือนเรา
อืม อ๋อ อืม
แบบนั้นเลยครับไม่มีจะว่าแบบว่าไปเอาไว้เอาเอาปลาไปปล่อยก่อนแล้วเรามาจับไม่ไม่มีครับไม่เคยครับ
ครับครับ อืม ครับครับ สุดยอดเลยครับ
เขาชอบก็ ลองเข้าไปดูกันได้ครับ
เป็นเป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับช่างเก่ง เป็นคนที่ว่าอยู่แบบบ้านๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปไปต่างประเทศก็ได้นะพี่เนาะถ้าเราถ้าเราพยายามขยันหาช่องทางเนาะที่จริงฝากฝาก ฝากพี่ๆเพื่อนฝากน้องๆนุ่งให้กำลังใจเขาหน่อย อยู่ในเมืองไทย อยู่ในอยู่เมืองไทยยังไงให้อยู่ได้ให้อยู่รอดนะพี่ทำยังไง มีพอมีแนวทางเล็กๆน้อยๆให้กำลังใจไหม
ผมว่าอยู่ที่คนครับ
อืม อยู่ที่คนเนาะ
มัน เอาคิดง่ายๆครับ
ครับ
ทุกสาขาอาชีพมีคนอยู่ได้และมีคนเจ๊ง
อืม เนาะ
เพราะว่า
มีมีมีสองอย่าง
ใช่ความคิดความคิดของเราเนี่ยการบริหารงานการใช้ชีวิตการใช้เงินทุกอย่าง อยู่ที่ตัวเราเอง
อืม
จะไปรอดหรือไปไม่รอดอยู่ที่ตัวเรา
อืม
ถ้าเราเริ่มมีอย่างผมเริ่มมีเริ่มผมฟุ้งเฟ้อใช้เงินเงี้ยผมก็ไม่รอดหรอก
อืม
คือผมมีผมก็ต้องประหยัด ให้นึกถึงตอนที่เราไม่มี
ครับครับ
เมื่อก่อนยังไงเดี๋ยวนี้ก็อย่างนั้น
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมกินอยู่กินเหมือนเดิม
อืม บ้านบ้าน
ปลาใช่ปลาปลาเกลือตัวนึงกินได้สองมื้อ กินแล้วสี่ตัวขนาดเนี้ย ให้แฟนทำเค็มๆไว้
ครับ
ไม่กินข้าวเยอะๆ
อืม
อีซี่กินเช้าอีซี่กินเย็น
เรื่องจริงใช่ไหมพี่
จริง
อืมช่างเก่งนะครับไม่ธรรมดา
ถามคนที่ลงกลึงไว้เลยผมอย่างนี้
นะครับ
รสชาติเป็นไงเกลือในกลิ่นปลา
เค็ม เกลือกินปลาเกลือกินปลาครับกินเกลือกินปลา
<laughs> โอ
เค็ม้กินปลาเอาใส่อย่างนี้ครับยังไงก็รอดครับถ้าเราไม่
ครับ ไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ใช้เงินเกินตัวยังไงก็รอด
อืม อืม
คนเจ๊กคนจีนได้ข่าวว่ามาไม่มีอะไรเลย
เนาะ
มาเป็นเจ้าของธุรกิจมากมาย
อ่าหมอนใบหมอนใบเสือใบ
ใช่
เอ่อเวียดนามอย่างเงี้ยมาอยู่ไทย
เสือเสือมีต้องไป ใช่
อืม
แต่เราเป็นเจ้าของประเทศ เราบางทีเราอยู่ไม่รอด
ใช่
เพราะว่านิสัยของเราครับไม่ไม่เกี่ยวกับ
เฟ้อ
ใช่ครับ
ชอบเฟ้อ ชอบ
นิสัยของตัวเรา
คนไทยฟุ้งเฟ้อ
อ่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างด้วยหลายหลายอย่างเลยนะพี่เนาะอืม
ใช่ครับใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับคนชาติไหนมันเกี่ยวกับ บางคนดีกว่า ไม่เกี่ยวกับบางคน
ใช่ครับพี่ นี่คือ แนวคิดของพี่เก่งนะครับผมก็ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็พี่เก่งเขา ค่อนข้างที่สำสำเร็จในในในจุดอีกจุดหนึ่งแล้วครับพี่เพื่อนแล้วก็มี เอฟ ซี นะครับติดตามมากมายนะครับใครไม่รู้จักช่างเก่งบ้างนะครับผมเนี่ย
ยัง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 ไม่สำเร็จครับ
ถือว่าถือว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกความรู้เกี่ยวกับพวกช่างกลึง เห็น น้องมอยสายลุยนะครับ พี่เพื่อนเข้าไปตามตามไปดูเพจ ช่างเก่งเนาะนะครับผมเข้าไปดูเขาเรียกว่าความรู้นะครับเกี่ยวกับการกลึงท่านไหนสนใจอยากจะกลึงงานกลึงไหมพี่
ค่ะ
ทักหาพี่ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับทักหาได้เลยครับ
เพจเพจอะไรนะครับเพจ
โรงกลึงช่างเก่งชัยนาท
โรงกลึงช่างเก่งชัยนาทนะครับผม
เป็นงานกลึงครับ
งานกลึงนะครับทุกชิ้นทุกอย่างทุกทุกตัวงานได้หมดใช่ไหมพี่
ไม่หมดครับ
ไม่ไม่หมดเนาะ
มันเป็นบางอย่าง
อืม
มันเป็นบางทีอะเราคิดว่าทำได้แต่ไม่ได้เพราะมันเป็นงานของ
ครับครับ
ซี เอ็น ซี งานหล่อ
ครับ
อะไรที่ทำได้
อืม
ก็ทำให้ครับเลยทำไม่ได้ก็ไม่ทำ มันไม่ทำไม่ได้ทุกอย่างครับ
ครับครับแต่ว่าฝีมือมากเลยนะครับ
ทุกอย่าง ไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้โหสุดยอดมาก พี่ทานให้เยอะนะทานให้หมด
เยอะมากเลย
เยอะมากไม่หมดนะครับ
<laughs> ช่างเก่ง
ไม่หมดนะครับ
อันนี้อันนี้ผ้าขี้ริ้วกรอบดีไหมพี่กรอบดีนะ
อร่อย
มันมันเป็นกึดกึดกึดเนี่ยรสชาติ
อร่อยครับ แค่มันกรึบๆครับ
นะครับท่านไหนยังไม่เคยลองนะครับลองดูนะครับช่างเก่งเขายัง ชอบกินนะครับ
จิ้มก็อันนี้มีเปรี้ยวกับขม
อันนี้เปรี้ยวผม
อันนี้เผ็ดหน่อย
แซ่บ
อ่า
แต่
น้องมอยชอบกินไม่เผ็ดอย่างผมแกกินนี้ไม่กินไม่เผ็ด
เผ็ดหน่อย อืมอ๋อ
ผมก็ท้องกินเผ็ดไม่ได้
โอ้โห หนุ่มเกษตรนะครับดีใจนะครับที่ช่างเก่งมานะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะไป ไป featuring กับช่างเก่งนะครับไปสร้างคอนเทนต์อย่างเงี้ยให้
ยินดีครับ
เอฟ ซี ให้ให้ เอฟ ซี หนุ่มเกษตรได้ดูตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรให้ให้ เอฟ ซี ดูเลยก็คือไม่รู้จะอัปเดตอะไรนะครับเนี่ยพอดีเออมีช่างเก่งมาพอดีนะครับผมจังหวะ ก็ขอบพระคุณนะครับช่างเก่งที่มาอุดหนุนหนุ่มเกษตรนะครับ
ครับครับผม
ผ่านไปผ่านมาพี่เพื่อนนะครับผมก็แวะเข้ามา
ของโพ
ดูงานดูงานช่างเก่งได้ด้วยนะพี่เอามากินนี่ก่อนแล้วค่อยไปเนาะใกล้บ้านกัน
อ๋อ มากินนี่ก่อนค่อยไป ใช่ครับจะไม่หิว
ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อน
โอ้
มากินนี่ของโพค่อยไปหาผม
เออโอเคอยู่ใกล้กันนะครับพี่เพื่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะไป หาปลาหาเขียดหา กบกันด้วย
เอางี้เดี๋ยวผมค้นหาพี่คนทำ
โอเค ผมทำ
ใช่เดี๋ยวผมหา
เอาโอเค
ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไอ้เรื่องหานี่ผมถนัด
ครับ แต่ว่าผมคนทำก็ได้ครับผม
ใช่พี่คนทำกับข้าวเดี๋ยวผมเป็นคนหาได้ครับ
โอเคครับผม
ดูแล้วพี่เป็นคนทำกับข้าวเก่ง
ได้ทุกอย่างเลย บอกมาเดี๋ยวหนุ่มเกษตรทำให้ได้หมดเลย โอเคครับผม สวัสดีครับ
ครับผม